ขายส้มตำจานละ 20 บาททำยังไงให้ได้กำไร และที่สำคัญนะ สามารถขยายสาขาได้ด้วย
การคุม cost คุมต้นทุน คุมจำนวน portion การจัดการคนมันไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียวราคาอย่างเดียว ราคาเราถูกแต่เราหลังบ้านทุกอย่างมันบานปลายเละไปหมดเลย
เละ อ๋ออันนั้นเจ๊ง
ใช่
เคยขายแล้วเข้าเนื้อบ้างไหมครับ
ไม่เคยนะ
จริงเหรอ
ก็แบบว่าทำบุญเยอะครับพี่เป็นสายมูด้วยต้องเก่งและเฮงไงพี่
<laughs> ขายส้มตำจานละ 20 ยอดขายวันหนึ่งที่สูงสุดเคยทำได้วันละเท่าไหร่ครับ
พันคกดีๆเลยนะครับพันคก
ฟังตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่าส้มตำจานละ 20 บาทมันจะเป็นไปได้เหรอ เฉพาะต้นทุนส้มตำผมว่าก็ 20 บาทแล้ว แต่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาทำได้ และผมรู้จักเขามา 4-5 ปีแล้วนะวันนี้เขาไม่ได้มีแค่สาขาเดียว เขามีหลายสาขาแล้วเขาบอกว่าเขามีวิธีบริหารจัดการที่ทำให้เขายังได้กำไรและขยายสาขาได้ด้วย เขาทำได้ยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันครับกับร้านตำ20โอเค ตอนนี้เราอยู่กับพี่สี่เจ้าของร้านแล้วครับคุ้นหน้ากันหรือเปล่า
ครับ
เราเคยถ่ายคลิปพี่สี่ครั้งหนึ่งที่มาของร้าน ฉะนั้นวันนี้ไม่เสียเวลาคุยที่มาของร้าน ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวแปะลิงก์ข้างบนไว้ให้ก็เข้าไปคุยเรื่องที่มาของร้านได้
ครับผม
นะวันนี้อยากคุยกับพี่สี่มีกี่สาขาแล้วครับ
ตอนนี้นะครับตำ20เราก็มี4สาขาครับเดือนหน้าจะเดือน5จะเปิดอีกสาขาเป็นสาขาที่5ครับครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่าผมว่านี่คือหนึ่งร้านส้มตำที่มีจำนวนโต๊ะเยอะมาก
ครับ
กี่โต๊ะครับพี่
ก็ประมาณ80โต๊ะครับก็ประมาณ320ที่นั่งครับใช่ไว้
ทำไมต้องทำร้านส้มตำขนาดใหญ่ขนาดนี้
ก็ร้านเราเนี่ยเป็นร้านส้มตำที่เราขายราคาถูกนะครับพี่ต่อแบบ20 บาทโต๊ะที่มันเยอะมันไว้สำหรับรองรับลูกค้าเพราะเราเป็นแบบเหมือนตลาดแมสต้องการ volume การเอามาทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับถ้าแบบโต๊ะมันน้อยเนี่ยมันไม่พอใช่ใช่แล้ว
มันไม่พอ
volume มันไม่ได้ครับผม
คำถามสำหรับคลิปวันนี้เลยครับ เปิดร้านอาหารขายส้มตำจานละ 20 บาท ได้กำไรจริงเหรอพี่
อ๋อมีครับได้กำไรครับ
ได้กำไรพอที่จะขยายสาขาด้วยนะ
พอครับคือว่าเราเริ่มขาย20 บาทแต่ว่าเรา volume ไงพี่เราขายเยอะเหมือนสุกี้ตี๋น้อยเงี้ยเหมือนมี่เสี่ยวเงี้ยเห็นไหมเขาก็ขาย
อ๋อ
219แต่ว่าคนแน่นหมุนเวียนทั้งวัน มี่เสี่ยวเขาไอติมขาย9บาท19บาทเงี้ยแต่ว่าเขาก็อยู่ได้ธุรกิจก็เติบโตขยายมันก็ต้องเลือกว่าเราจะเป็นใครสมมุติว่าเราจะเป็นร้านหรูๆโต๊ะน้อยๆ20โต๊ะแต่ขายได้มูลค่าได้ราคาโต๊ะหนึ่งขายได้2-3 พันหรือว่าเราอาจจะเป็นร้านที่ขายเยอะลูกค้าเยอะแต่มีโต๊ะรองรับเยอะแต่โต๊ะหนึ่งอาจจะขายได้200มูล
ฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ business model ของทางร้านว่าเราอยากจะขายแพงเราก็ไม่ต้องขายเยอะมากแต่ถ้าเราขายถูกได้ตลาดแมสเราก็ต้องได้เยอะ
ครับผม อ่า ได้ volume
เพราะว่าถ้าเกิดเราขายตลาดแมสแต่ปรากฏว่าขายได้น้อยกำไรมันไม่เหลือพอดิ
อันนี้ ใช่อันนี้อยู่ไม่ได้ถูกต้อง
คือผมอะ ก็เคยมาเป็นลูกค้าร้านพี่ แล้วผมก็ทำการบ้านเมนูพี่ ทีแรกผมก็เข้าใจว่าอ่ะโอเค มันอาจจะมีเมนูเดียวแหละ 20 บาท เมนูอื่นมันอาจจะราคาสูง
ครับผมครับผม
แต่เอ๊ะตำป่าก็ 40ตำซั่วก็ 30ตำแตงก็ 30 ก็วิ่งอยู่ราคาประมาณสัก
30
30-50 บาทต่อจานที่เป็นส้มตำมีวิธีการจัดการยังไงที่ทำให้เราได้กำไรอะพี่
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเรามีกำไรนะครับแต่ว่าอาจจะกำไรน้อยบ้างมากบ้างบางบ้างแต่ว่าผมคิดว่าพอเราเอา volume เนี่ยลูกค้ามาร้านเราเนี่ยไม่ได้ทานส้มตำอย่างเดียว
อืม
ส้มตำเราอาจจะถูกแต่เรายังมีหมวดทอดย่างหมวดนึ่ง
ที่เราได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วย
หมวดต้มใช่บางตัวเราก็ได้ราคาบ้างบางตัวก็กำไรมากบ้างกำไรน้อยบ้างแต่ average มาถัวกันเนี่ยมันก็ยังพอมีกำไรอยู่ใช่แล้วก็บวกกับการจัดการที่ดีของเราก็คือว่าเรื่องการคุม cost คุมต้นทุนคุมจำนวน portion การจัดการคนอะไรเงี้ยฮะคือบางครั้งอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียวราคาอย่างเดียวถ้ามุดราคาเราถูกแต่เราหลังบ้านทุกอย่างมันบานปลายเละไปหมดเลย
เละ อ๋ออันนั้นเจ๊ง
ใช่หรือว่าราคาเราแพงแต่เราคุมไม่อยู่อันนั้นผมว่าก็
ไม่เหลืออยู่ดี
ไม่เหลืออยู่ดีแต่ถ้าเราเอาราคาถูกเรามาตรฐานแต่ว่าเรามาซีเรียสเรื่องการจัดการในระบบแต่ละตัวทุกขั้นตอนเนี่ยมีบ้างแหละบางทีตัวเลขมันเด้งมา
อืม
สูงเวอร์เกินอะไรเวอร์เกินแต่ว่าเราก็ค่อยๆมาดูทีละตัวว่าเฮ้ยตรงนี้มันแก้ยังไงตรงนี้ปรับได้ไหมตรงนี้จะ
ครับ
save cost ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเราก็มาดูจัดการเรื่องตรงนั้นครับ
เอาจริงๆอ่ะบอกว่าไอ้ตรงส้มตำเขาเนี่ยเหมือนเป็นจุดขายเพื่อดึงลูกค้ามาทดลองที่ร้านว่าเฮ้ยส้มตำจานละ20 บาท แต่เอาจริงๆ ไม่มีใครหรอกมาทานแต่ส้มตำแล้วกลับบ้านเลย
ถูกต้องครับใช่
เขาก็จะทานเมนูของทอดเมนูปลา ซึ่งเมนูปลาก็จานละประมาณ
250
200 กว่าถึง 300 บาท
ครับผม
ก็ไม่ได้แพงแต่ก็ไม่ได้ถูกขนาดส้มตำฉะนั้นกำไรมี
แต่ก็ยัง กำไรมีแต่ก็ยังถือว่าถูกครับพี่ต่อเพราะอย่างกระพงน้ำปลาเนี่ยที่อื่นอาจจะขาย35
ถูกถูก
39แล้วก็ขาย299แต่ก็มีกำไรครับ
เรามีวิธีการจัดการวัตถุดิบยังไง ถ้าเราพูดถึงวัตถุดิบเลยเพราะว่าผมว่า key หลักของธุรกิจนี้ถ้าจะขายถูกขนาดนี้เนี่ยต้องจัดการวัตถุดิบให้ดีตั้งแต่ต้นทาง
ครับก็วัตถุดิบเราก็มีแบบมีสอง step step แรกคือบางอย่างอ่ะซื้อสี่มุมเมืองมาทีมงานไปดูแลนะครับใช่มีจัดซื้อมีอะไรเงี้ยครับอีกทีมหนึ่งก็เป็นว่าต่อรองกับซัพพลายเออร์ว่าเหมือนเอาซัพพลายเออร์เจ้านี้มาต่อรองได้ราคานี้ก็เอาราคาเนี้ยไปให้อีกซัพพลายเออร์หนึ่งแล้วบอกว่าทำราคาให้ดีกว่านี้ได้ไหมต้นทุนมันก็ลดมาแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มพัฒนาขึ้นมาก็คือ
อ๋อ เทียบราคา
จับตัวเลขในทุกๆตัวแล้วดูว่าผักเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์หมูเนื้อไก่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็บางทีเราก็ประชุมกับทีมเงี้ยฮะว่าเอ้ยตรงนี้เราขอเคาะลงสัก1%ได้ไหมหรือ
อ๋อ
volume ทั้งหมดเนี่ย food cost ขอสัก2%ได้ไหมแล้วหาวิธีแก้ปัญหากันมาเงี้ยมันก็จะค่อยๆแบบดีขึ้น
ลงทีละนิดลงทีละนิด
ลงทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยครับใช่
เคยขายและเข้าเนื้อบ้างไหมครับ
ไม่เคยนะ
จริงเหรอ
ก็แบบว่าทำบุญเยอะครับพี่เป็นสายมูด้วยต้องเก่งและเฮงไงพี่
<laughs> แต่ผมว่าวิธีอันหนึ่งของพี่สี่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้สร้างร้านจากที่เปล่าๆเลยเขาจะชอบไปเซ้งร้านอาหารคนอื่นมาและรีโนเวท
ข้อดีของการสร้างร้านเนี่ยผมว่ามันได้ฟังก์ชันที่เราต้องการแต่ว่าผมว่าต้นทุนมันจะสูงระยะเวลาในการทำงานเนี่ยมันจะ
ใช้เวลานานกว่าด้วย
ใช้เวลานานแล้วเราเสียคอสตรงนั้นแต่ถ้าเราแบบไปเซ้งร้านเก่าๆมันเนี่ยเขาสร้างมา4ล้านเขาอาจจะเซ้ง2ล้านอย่างเงี้ยเราอาจจะได้โครงสร้างมาแล้วเรามา renovate นิดหน่อยเปิดได้เร็วแล้วก็เราเห็นภาพก่อนเบื้องต้นอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าพอเราจับตลาดที่เป็น mass เนี่ยเราก็ไม่ต้องแต่งร้านที่มันหรูมากนักแล้วครัวร้านส้มตำก็ไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มันราคาแพงอุ้ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทีเนี้ยเมื่อกี้เราคุยแล้วว่าพี่สี่ได้ราคาวัตถุดิบมาไม่แพงเพราะเรามี volume แล้วเราไปซื้อที่ต้นทาง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่นั่นหมายถึงเราก็ต้องเปลืองค่าบริหารจัดการและค่าตัดแต่งวัตถุดิบเยอะสิ
ใช่ใช่ครับก็ตรงนั้นก็มี loss อยู่บ้างนะครับเจ้าอื่นบางทีเขาเอาแบบว่าตัดแต่งสำเร็จนะแต่ต้นทุนมันจะสูงนิดนึงแต่ผมอะโนฮาวยังไม่ถึงตรงนั้นอันนี้เรียนตรงๆผมบ้านๆเลยแต่ผมอะเน้นราคาแล้วก็ยอม loss ตรงนั้นนิดนึงแต่ตรงนั้นอะบางส่วนเอามาทำเป็นกับข้าวให้พนักงาน
อ๋อ
มันก็จะไป เอาส่วนที่ยิวที่เสียหายตรงนั้นอะบางส่วนก็มาทำกับข้าวได้อะไรเงี้ยมันก็จะไปประหยัดตรงนั้นแต่ก็มันก็มาประหยัดตรงนี้
เพราะจริงๆนะไอ้ส่วนที่เราตัดแต่งมันไม่ใช่กินไม่ได้มันแค่หน้าตาอาจจะไม่ค่อยดี
ใช่ครับในบางส่วน
คุณภาพหรือประสิทธิภาพของพนักงานทีมงาน
ครับ
พี่สี่มีวิธีการควบคุมยังไง
ก็เป็นการ training อะครับแล้วก็เป็นการตอนนี้ก็มาดูเข้มเรื่องการ QC ในเรื่องการตรวจสอบคุณภาพของหน้าร้านถ้าเราปล่อยมันก็ยิ่งเละ
ครับ
แต่ว่าความเป็น owner อะเวลาเรายิ่งเข้ามาเข้มอะอย่างน้อยไม่ดีมากมันก็ขึ้นเป็นไม่ดีน้อย
ครับ
มันก็ดีขึ้นมาตรงเนี้ยครับใช่
แต่พอเรามีหลายสาขา
ครับ
วางระบบจัดการสาขายังไงให้คุณภาพมาตรฐานเหมือนกันหมดเพราะว่าตอนเรามีสาขาเดียวผมว่าง่ายพี่สี่ก็ลงไปดูเองทุกขั้นตอน
ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นมาพอเรามีหลายสาขา
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสาขาแรกอะยากกว่า
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าสาขาแรกตอนเราทำเนี่ยสำหรับตัวเราเนี่ยเรายังไม่มีเงินทุนเยอะเรายังไม่มีทรัพยากรเยอะ
ไม่มีทีมงาน
ไม่มีทีมงาน
ไม่มีโน้ตฮาว
ไม่มีโน้ตฮาว
ไม่มีวอลลุ่ม
ไม่มี volume ถูกต้องพอเรามี4สาขา5สาขาแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่การจัดการเนี่ยเราก็พยายามโคลนคนให้เหมือนเราแล้วก็มีระบบตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบบ่อยหน่อยแล้วก็ training เขาอย่างเงี้ยครับมันก็ผ่านพ้นไปได้มันก็ดีนะครับเพราะว่าแต่ละสาขาเนี่ยมันจะมีหัวหน้างานแล้วก็จะมีทีมงานส่วนกลางที่เราอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยไว้คอยตรวจสอบอีกทีนึงแล้วพอเรามี
ครับ
volume เนี่ยเราก็มีเงินจ้างทีมมากขึ้นมันก็บริหารจัดการได้ ดีขึ้นครับ คราวนี้เนี่ยพอเราโตขึ้นเนี่ยแต่ก่อนเราเป็น manual นะ
จดมือเลย
จดมือคิดมืออะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋อจริงเหรอแรกๆนี่คือแบบลูกค้าสั่งอะไรคือจดมือแล้วก็ยื่นให้พ่อครัว
ถูกต้องแต่ว่ามันก็มีความผิดพลาดบ่อยตกบ่อยพอเราเริ่มขยายสาขาขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเอาพวกระบบ POS ระบบอะไรพวกนี้มาใช้นะครับระบบก็ของเราใช้ของ Food Story เนาะโอเคมันก็เป็นระบบสมัยใหม่หน่อยอะไรเงี้ยครับมันก็บริหารจัดการหลายๆสาขาได้อะไรเงี้ยครับดูผ่านออนไลน์ได้อะไรได้ครับผม
ตอนที่เปลี่ยนจากการจดไปเป็นการจดบน POS อะพนักงานบ่นกันบ้างไหม
บ่นนะพี่เวลาแต่ก่อนเขาก็เคยชินอย่างนี้เนาะพอมันเป็นแบบ POS ตอนแรกพนักงานก็มีต่อต้านบ้าง
ทำไมต้องเสียเวลามานั่งกดแค่ยื่นให้เชฟก็จบแล้ว
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆเวลาทุกวันนี้ที่ระบบมันนิ่งได้ก็เพราะเรามี POS เหมือนกันนะเพราะว่าทุกอย่างมันก็ดูได้ในคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยครับหรือว่าความสะดวกสบายมันก็ดีขึ้นความรวดเร็วมันก็ดีขึ้นยิ่งเป็นของ LINE MAN วงในเนี่ยเรารับ Delivery เยอะเนี่ยเขาเด้งมาเลยเด้งมาเราไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่นะ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้
ใช่ มัน
Food Story เขาไปอยู่ในวงใน
ใช่ครับผม
แล้วก็ LINE MAN กับวงในก็คือเจ้าของเดียวกัน
ถูกต้องครับ
มาเลยทำให้เราสามารถบันทึกยอดขาย Delivery ลงใน
ถูกต้อง
POS ได้เลย
มันเข้าครัวเลยมันเข้ามาปั๊บเรากดโอเคมันเด้งเข้าครัวเลยมันก็สะดวกก็มันมีอีกอันนึงไอ้แบบว่าสแกนคิดเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้พอมันเป็น QR code ที่เจนออกมาจาก POS ของ Food Story พอสแกนไปปั๊บเนี่ยมันติดบิลให้ได้เลย
Food Story อ๋อเพราะมันเชื่อมต่อกับระบบหลังบ้าน
ใช่ครับใช่ครับมันก็สะดวกตรงนี้
ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามานั่งพิมพ์ว่ากี่บาทเพราะว่าสแกนปุ๊บจะรู้ยอดขายเลย
ครับถูกต้องครับ
นอกจากการบันทึกยอดขายใน POS เราใช้ POS ทำอะไรได้อีกบ้าง
ก็บางทีก็เอามาดูข้อมูลนะครับว่าตัวไหนขายดีตัวไหนขายไม่ดีดูสต็อกสินค้าอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ดูอัปเดตยอดขายรายวัน
อ๋อพี่สี่เอาสต็อกสินค้าลงระบบ POS ด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันก็จะมีแบบตัดสต็อกตัวไหนขายเยอะตัวไหนขายน้อยตัวไหนขายดีอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็มาทำการบ้านได้เนาะหรือตัวไหนขายไม่ดีก็ตัดออกเพิ่มตัวใหม่ได้
เรา เริ่มมาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้ยังไงเพราะว่าตอนแรกที่พี่สี่บอกว่าเปิดร้านส้มตำบ้านๆข้างทางด้วยเงิน 5,000 บาทอะ
ครับ
ทำไมเราถึงมาเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีหรือใช้งานอะไรพวกนี้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไปสัมมนาเนาะก็มีไปของพี่ต่อบ้างก็มีนะครับแล้วก็เราคิดว่าวันนี้การทำธุรกิจอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าตื่นนอนเช้ามาแล้วก็ฉันขยันอย่างเดียวฉันจะประสบความสำเร็จแล้วฉันก็นอนแล้วพรุ่งนี้ก็ตื่นอ่ะผมคิดว่าแบบนี้มันเป็นเราจะเวียนอยู่ในอ่างได้แล้วก็ธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยผมมองว่าการแข่งขันมันสูงเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจจุดเนี้ยผมก็เลยต้องหา
ครับ
โน้ตฮาวต่างๆ หรือหาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอัปเดตเนี่ยเพื่อที่เข้ามาช่วยเราในการทำธุรกิจ เพื่อให้เราทำธุรกิจเนี่ยเรามีแต้มต่อแล้วธุรกิจเราเจริญไปข้างหน้าครับอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะครับ อย่างที่พี่สี่บอกเลยว่าระบบ POS คือระบบหลังบ้านที่มีความจำเป็นในการที่เราจะสามารถบริหารจัดการยอดขายได้ แล้วก็เขาไม่ได้ใช้เฉพาะการบริหารจัดการยอดขายเท่านั้น เขาใช้ในการบริหารจัดการสต็อกด้วย แล้วก็ระบบที่พี่สี่ใช้ก็คือ Food Story วันนี้เราก็เลยมีโปรโมชั่นของทางวงในแล้วก็ Food Story มาบอกทุกคนกันสำหรับคนที่จะเปิดร้านใหม่นะ เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเราซื้อวงในแล้วก็ Food Story POS เนี่ยแล้วก็เปิดร้านบน LINE MAN ด้วยนะ รับไปเลยทันที Restaurant Starter Kit มูลค่าสูงสุดถึง 20,000 บาท เขาบอกเลยว่าฟรี LINE MAN GP 0% 30 วัน นั่นหมายถึง 30 วันเนี้ยขายบน Delivery ให้ยับยับเพราะเราไม่ต้องเสีย GP แม้แต่บาทเดียวเลย แล้วก็มีเครดิตโฆษณาบน LINE MAN ด้วย มีคูปองส่วนลด LINE MAN สื่อโฆษณาหน้าร้าน แล้วก็แพ็กเกจถ่ายรูปเมนูร้านอาหาร ฉะนั้นใครที่กำลังจะเปิดร้าน และยังไม่มีรูปเมนูไม่ต้อง LINE MAN เขาถ่ายรูปเมนูให้ฟรีเลย ใครสนใจก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่ลิงก์ข้างล่างที่ผมจะแปะไว้ให้นะครับ ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะเปิดร้านอย่างแน่นอนไปะกลับไปคุยกับพี่สีกันต่อ เราเริ่มเห็นแล้วว่าทำไมขายส้มตำแค่จานละ 20 บาท แต่ยังได้กำไร เพราะจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ขายเพราะคิดแค่ว่าลูกค้ามีเงินจ่ายแค่นี้แล้วทำแต่มันคือกลยุทธ์ที่พี่สี่วางไว้ตั้งแต่แรกว่าฉันจะยอมไม่ได้กำไรเยอะจากเมนูนี้ แต่เดี๋ยวพอลูกค้ามา happy ฉันจะไปได้กำไรเยอะจากเมนูอื่น ฉะนั้นเนี่ยแหละคือการวางแผนไม่ได้มาด้วยบังเอิญ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลังจากเนี้ยยังมีอะไรที่พี่สี่จะต้องพัฒนาอีกเยอะ อะไรที่คิดว่าตัวเองยังทำได้ไม่ดี แล้วยังต้องพัฒนากับร้านตำ20 อีกบ้าง
ผมคิดว่าเรื่องอาจจะเป็นเรื่องการจัดการที่ให้มีระบบมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ branding ที่ว่าอาจจะต้องทำให้มันชัดเจนมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีว่าเราอาจจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในธุรกิจมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ผมว่าก็เรื่องการบริหารจัดการองค์กรที่ต้องใช้เพิ่มขึ้น แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
โอ้ยหลายเรื่องนะ
หลายเรื่องที่เอาผมเป็นคนพัฒนาไงพี่ <laughs> อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องวุฒิภาวะความเป็นผู้นำผมว่าท้ายสุดอะตัว
โอเค อืม
leader หรือตัวผู้นำหรือตัวเจ้าของเป็นเรื่องสำคัญ คือต่อให้ทุกอย่างดีหมด แต่ว่าเจ้าของอาจจะไม่ได้ใส่ใจอย่างเงี้ยแต่ว่าความสามารถของเจ้าของเนี่ย
อืม
ผมว่ามัน lead ทุกสิ่งนะ
ไม่มีใครที่ perfect ตั้งแต่แรกทุกคนทำแล้วก็ต้องพัฒนาตลอด แล้วก็ทุกครั้งที่เราเติบโตมันก็มีข้อผิดพลาดเข้ามาตลอดถูกไหมครับเราแค่ต้องเรียนรู้แก้ไขมันไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
ครับถูกต้องครับ ครับ
อยากฝากอะไรสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อย แล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยเขาอยากขายแบบพี่สี่อ่ะขายไม่ต้องแพงแต่สามารถขยายสาขาได้เยอะๆ แล้วลูกค้าต่อวันมาเยอะๆ
ครับ ก็อยากฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ ว่าท้ายสุดอะครับ ผมว่า ไอความสำเร็จที่เรามองหาในอนาคตอะครับผมว่ามันอาจจะต้องใช้ความพยายามอาจจะต้องใช้ความทุ่มเทแล้วก็อาจจะต้องใช้ความตั้งใจแน่วแน่อย่างเด็ดเดี่ยวเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดนั้นผมก็อยากเป็นกำลังใจสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะฮะว่าผมก็เริ่มจาก 5,000 บาทแล้วผมตั้งใจจริงจากไม่มีความรู้เลยจากศูนย์เลยแต่ก็ตั้งใจจริงแล้วพัฒนาตั้งใจในทุกอย่างในหลายๆด้านจนประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ผมก็อยากฝากให้ทุกคนที่อยากจะไปให้ถึงฝันตั้งใจเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์สำเร็จได้ในทุกๆคนครับผม
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และอย่างที่บอกเนาะสำหรับใครที่จะเปิดร้านใหม่แล้วยังไม่มี POS เนี่ยผมว่า Food Story ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยในการเริ่มต้นในการมีระบบการจัดการพี่สีเองก็ใช้
ครับ
Food Story ร้านของผมเองก็ใช้ Food Story มาตั้งแต่เปิดร้าน ฉะนั้นผมว่าการจัดการคือเรื่องสำคัญสำหรับเจ้าของร้านอาหาร เราจะขายถูกเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่เราต้องมีเงินเหลือ
ครับ
การที่เราจะมีเงินเหลือได้เราต้องมีระบบจัดการหลังบ้านที่ดี ถ้าใครสนใจ Food Story หรือสนใจโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างก็ติดต่อ Food Story ได้เลย แล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเจอกับร้านอะไร เขาจะมีระบบบริหารจัดการที่ดียังไง อย่าลืมติดตามกันครับ